สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Safelane USA วันนี้เราจะพาไปชมรีวิวรถสุดหรูระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Audi A เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ซีดานคูเป้หรูที่ผสมผสานดีไซน์ ความแรงและเทคโนโลยีไว้อย่างลงตัวรุ่นใหม่นี้ได้รับการอัปเกรดทั้งภายใน ภายนอกสมรรถนะและระบบความปลอดภัยเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ขับขี่รุ่นใหม่ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบในทุกด้าน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Audi A เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีความพลิ้วไหวตามหลักอากาศพลศาสตร์ กันชนหน้าและกระจังทรงหกเหลี่ยมได้รับการปรับใหม่ให้ดูดุดันกว่าเดิม ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี รุ่นใหม่ให้ความคมชัดและเพิ่มมิติให้รถดูหรูหรามากขึ้น ด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้ายดีไซน์ยาวเต็มคันพร้อมแถบไฟเลดเชื่อมต่อกันเพิ่มความรู้สึกกว้างและพรีเมียม ในภาพรวม Audi A เจ็ด สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความสง่างามและพลังได้อย่างลงตัว มาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ Audi A เจ็ด รุ่นใหม่นี้ออกแบบมาเพื่อความหรูหราและความสบายสูงสุด แผงคอนโซลใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั้งหนังแท้และอลูมิเนียมขัดเงา มาพร้อมหน้าจอคู่แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ Touch Response ที่ให้การควบคุมทุกฟังก์ชันได้ง่ายดาย เบาะนั่งแบบสปอร์ตปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและนวดในตัว เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ระบบไฟภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ตามอารมณ์ช่วยให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารดูหรูหราเหนือระดับ ด้านสมรรถนะ Audi A เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก พร้อมระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ให้กำลังสูงสุดประมาณ สามร้อยสี่สิบ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ เจ็ด สปีด S-Tronic ทำงานได้ราบรื่นและตอบสนองฉับไว การขับขี่มั่นใจด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อควาโทรที่เป็นเอกลักษณ์ของ Audi ทำให้รถยึดเกาะถนนดีเยี่ยมทั้งทางตรงและทางโค้ง ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกลรถคันนี้ให้ทั้งความนุ่มนวลและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เทคโนโลยีภายในรถยังครบครันเช่นระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Audi Present ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีระบบเสียง Bang and Olufsen สาม ดี Sound System ที่ให้คุณภาพเสียงระดับห้องคอนเสิร์ต เพิ่มอรรถรสในการเดินทางทุกเส้นทาง ในด้านราคา Audi A เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สามจุดแปด ล้านบาทถึง สี่จุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถระดับพรีเมียมที่ให้ทั้งความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีครบครัน โดยรวมแล้ว Audi A เจ็ด สองพันยี่สิบหก คือรถที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียว ทั้งดีไซน์ที่งดงามภายในที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เร้าใจใครที่กำลังมองหารถยุโรประดับหรูที่ให้ทั้งสไตล์และประสิทธิภาพ Audi A เจ็ด รุ่นนี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Safelane USA วันนี้เราจะพาไปชมรีวิวรถสุดหรูระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Audi เอ เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ซีดานคูเป้หรูที่ผสมผสานดีไซน์ ความแรงและเทคโนโลยีไว้อย่างลงตัวรุ่นใหม่นี้ได้รับการอัปเกรดทั้งภายใน ภายนอกสมรรถนะและระบบความปลอดภัยเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ขับขี่รุ่นใหม่ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบในทุกด้าน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Audi เอ เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีความพลิ้วไหวตามหลักอากาศพลศาสตร์ กันชนหน้าและกระจังทรงหกเหลี่ยมได้รับการปรับใหม่ให้ดูดุดันกว่าเดิม ไฟหน้าแบบแมทริกเลดรุ่นใหม่ให้ความคมชัดและเพิ่มมิติให้รถดูหรูหรามากขึ้น ด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้ายดีไซน์ยาวเต็มคันพร้อมแถบไฟเลดเชื่อมต่อกันเพิ่มความรู้สึกกว้างและพรีเมียม ในภาพรวม Audi เอ เจ็ด สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความสง่างามและพลังได้อย่างลงตัว มาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ Audi เอ เจ็ด รุ่นใหม่นี้ออกแบบมาเพื่อความหรูหราและความสบายสูงสุด แผงคอนโซลใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั้งหนังแท้และอลูมิเนียมขัดเงา มาพร้อมหน้าจอคู่แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ Touch Response ที่ให้การควบคุมทุกฟังก์ชันได้ง่ายดาย เบาะนั่งแบบสปอร์ตปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและนวดในตัว เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ระบบไฟภายในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ที่สา